ปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นประธานเปิดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิดศิลปะ วิทยาศาสตร์และนวัตกรรม เพื่อสังคมที่ยั่งยืน เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราช รัชกาลที่ 4 พระราชบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย และพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย โดยมีศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ศาสตราจารย์นายแพทย์ ดร.สิริฤกษ์ ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงอว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รวิน รวิวงศ์ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เอกอัครราชทูตประเทศต่างๆ ผู้บริหารและผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมงาน ณ อาคาร 9-10 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2565 จัดขึ้น 2 แห่งได้แก่ มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติจัดขึ้นณอาคาร 9-10 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีระหว่างวันที่ 13-21 สิงหาคม 2565 และงาน NST Fair Science Carnival Bangkok ในรูปแบบของ Science Carnival จัดขึ้นที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ระหว่างวันที่ 17-21 สิงหาคม 2565 เพื่อให้เข้าถึงและครอบคลุมเยาวชนและประชาชนที่สนใจเป็นวงกว้างโดยมีแนวคิดการนำวิทยาศาสตร์มาสู่เมือง เพื่อเป็นการกระจายความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย และง่ายต่อการเข้าถึงกลุ่มคนในกรุงเทพ ซึ่งมีเป้าหมายสำคัญคือทำให้คนไทยได้หันมาสนใจชื่นชอบวิทยาศาสตร์ เปลี่ยนมุมมองว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสนุก น่าตื่นเต้น น่าเรียนรู้และจับต้องได้ค่ะ ภายในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติปี 2565 จะพบกับ 5 นิทรรศการไฮไลท์ที่ห้ามพลาดได้แก่ นิทรรศการเทิดพระเกียรติ นิทรรศการแก้วเปลี่ยนโลก นิทรรศการลอดช่องสองถ้ำ นิทรรศการวิทย์คิดเพื่อคุณ และนิทรรศการนวัตกรรมวันรุ่ง รวมทั้งกิจกรรมงานประชุมสัมมนา อบรมและเสวนาในหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจ และกิจกรรมเวทีกลางอีกมากมาย